สวัสดีปีใหม่ค่ะ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ เข้าสู่ปีลิงแล้วนะคะ หรือปีวอกนั่นเองค่ะ ก็ขอส่งความสุขให้กับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ให้มีแต่ความสุข มีแต่ความสดใส ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ มีแต่สิ่งดีๆในปีใหม่นี้นะคะ วันนี้อาจารย์แพทย์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะ ก็จะมาทำนายดวงของคนทั้ง สิบสอง ราศีว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะคะ ดวงชะตาของคุณทั้ง สิบสอง ราศีจะเป็นเช่นไรค่ะ ค่ะสำหรับท่านที่เกิดในราศีกันนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในเดือนมกราคมนี้ค่ะ อาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของเทวีทิมิสค่ะ ลักษณะการงานของชาวราศีกันนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นมานะคะ แล้วก็ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ในในเดือนนี้ก็เหมือนกันค่ะ ในช่วงต้นการงานก็ช่วงแรกจะสปีดช้าไปนิดนึงนะคะ แต่พอทำไปสักเรื่อยๆ สักระยะหนึ่งการงานก็จะเริ่มที่จะเข้าสู่ระบบที่ดียิ่งขึ้น มีเกณฑ์ในเรื่องของการทำนิติกรรมสัญญาเอกสารเกิดขึ้นมากมายนะคะสำหรับชาวราศีกันค่ะนะคะ แต่ภาวะอารมณ์คุณต้องขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ก็ต้องพยายามพยายามสะกดกั้นอารมณ์คุณนิดนึงอย่าเวียงบ่อยอย่าวีนเก่งนะคะ เพราะเดี๋ยวคนรอบข้างจะเข้าหน้าคุณไม่ติดค่ะ พูดถึงในแง่ของการเงินนะคะ การเงินเนี่ยนะคะหมดเปลืองไปกับเรื่องของการฉลองเฉลิมฉลองหรือการเข้าสังคมสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้อยู่เรื่อยๆนะคะ มันก็เลยทำให้การเงินคุณเนี่ยนะคะพล่องไปได้บ้าง แต่คุณก็ยังมีเงินไหลเข้าอยู่ตลอดนะคะ ถ้าคิดจะลงทุนนะคะร่วมหุ้นกับใครในช่วงเดือนนี้ก็ถือว่าสดใสเลยทีเดียวค่ะ สามารถที่จะทำได้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักค่ะ เขาบอกว่าได้ไพ่เจ็ดดาบนะคะ คนรักก็มักจะทำอะไรเป๋ไปนะคะ ไม่ค่อยที่อยู่ในร่องรอยๆหรืออยู่ในการควบคุมของคุณสักเท่าไหร่ ก็อาจจะต้องคอยดูคอยเออจัดแจงหรือคอยตรวจสอบนิดนึงนะคะ ส่วนสำหรับใครที่ยังโสดอยู่นะคะ ความรักยังไม่สดใสนะคะ อย่าเพิ่งใจร้อนรีบมีคู่ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเข้ามาแล้วก็จะสร้างปัญหาให้กับคุณได้นะคะ